ค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวตลาดนะคะ รู้สึกว่าเงินหมื่นออกตลาดคึกคักมากพี่น้อง ชมตลาดคึกคัก ร้านรองเท้า โอ้เห็ด
เก็บแค่นี้เด้อมาเอาเอาบ่
จักบาทยายเห็ดจักบาทเห็ด
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่ง
สองถุงได้อยู่ล้างเรียบร้อยแล้ว ถุงละห้าสิบสองถุงล้างแล้ว
อ๋อ ถุงละร้อยเห็ด
แปดสิบบาทก็ได้ สูง ดีเด้ อหย่างไป
อืมบักบก <laughs> มาซื้อ
เราจะเหยียบเอาให้เหยียบ
บ่บ่ซื้อสำเร็จก็มาหาเย็บ
รุ่นนี้ทั้งเบาทั้งสว่าง
มาซื้อดางตง
ตัวนี้สูงหนึ่งเมตรค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ความยาวประมาณหนึ่งเมตร
ไม่ต้องเอายาวดอกเอาทำนี่ก็พอละ
ถ้าชอบยาวกว่านี้ก็มีนะคะร้อยสามสิบบาท
ซื้อดางตง
อันนี้อันละร้อยนี่
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยบาท
นี่แหละว่า
สั้นไหม ถ้าสั้นไปเดี๋ยวเอาอีกตัวให้ดูค่ะ
บทสันเราพอดีเลย
เนี่ยจะเป็นตัวนี้
แล้วมันเจ้า
ตัวนี้ร้อยสามสิบจะยาวกว่ากันหน่อยนึง เนี่ยค่ะ
สันยาวมีความหมายไงสันฟ้ามันบ่เข้าในระหว่างไง
เขาที่โตเลย
เขามันกับเขาอยู่แล้วมันจะไปออกตรงไหนปลาหลายตอนอย่างข่อยเอายาว
เอาเอารุ่นนี้สองผืนผืนละร้อยเนี่ย
แมนจ้าสองผืนนะคะ
เออ
ละร้อยสองผืนค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในค่ะ
ลงไปหิวไปรถซื้อดังตรงปลาเอาไปดักปลาซื้อที่ดักปลาเม็ดละร้อยตลาดคึกคักมากเลยพี่น้อง ตู้ เอ ที เอ็ม ไหนก็คนเต็มคนเต็มคนเต็มเลยพี่น้อง
ตัวละใส่คล้องแขนคล้องหัวค่ะยาง
วันนี้คึกคักมาก ตลาดคึกคักมากวันนี้ โอ้ปลาทูสามสิบบาทตัวบักใหญ่เลยว่ะ เฮ้ยพอเห็นปลาทูสามสิบบาทตัวบักใหญ่เลย สามสิบบาทตัวบักใหญ่เลยนะ เมื่อกี้เขาก็ซื้อสามสิบบาทตัวใหญ่คือกัน
อืมไอ้เจียวบ่เหรอ
จะเก่งไหมจ๊ะ
เอาเนี่ยค่ะไหวไปป่นก็เข่งว่ะ ก็มีปลาอยู่เนาะ เอาสามสิบบาทเราคอยอยู่ไปไหวกิน ปลามาสดๆตัวเนี่ย ซื้อปลาทูอีกก่อนเมื่อกี้ก็ซื้อเข่งหนึ่งละ อ้าว เหรียญสิบค่อยไปไหน ซื้อปลาทู ไว้ไว้รถ
ขนมจีนจะไม่รักจะกินได้เด็ก นะพี่หลิว
เออมาก่อนก่อน ก่อน
ตู้ เอ ที เอ็ม คนเยอะ มาเลาะตลาดมาเลาะตลาดคนเยอะคนเยอะคนมาเอาเงินหมื่นคนได้เงินหมื่นกัน เราไม่ได้กับเขาหรอก ยังไม่ได้ ร้านขนมครก มาดูธนาคารคนกดเงินกัน คนซื้อกัน ข้าวของเยอะแยะ ร้านขายของก็ คึกคัก นี่คือธนาคาร ธนาคารคนเยอะแยะ คนมารอเงินหมื่น นี่โรงบาโรงพยาบาล รอคิวเอารอคิวธนาคารเลย นี่ร้านทองอันนี้ร้านขายของ
ไม่ยังไม่ตุ่ม ทายคักทายเนี่ยไปอัดเฟื่องให้ได้เด้อมื้อนี้ปีนี้ ดีบ่
จ้า
ว่าวิลีได้นี่
จ้า
ลงแต่ ลงแต่ YouTube เจ้า
ลงจะ YouTube กำลังอัด YouTube
เออไปไป
<laughs> มามาเอาเงินหมื่นเลย
บ่ได้น้ำเขา
บ่ บ่ทัน
บ่ได้เสียนี่เสียเงินหมื่นนี่
บ่ บ่ทันได้คือกัน
เดี๋ยวไปอัดเฟื่องให้เด้อปีนี้อย่าลืมเด้อ
เออ
เขางามกว่าด้านไหน งามคักอยู่
งามคักเนี่ย ทางนี้บ่
ใครอยู่
บ่ค่อยงามเนาะทางนี้
เจ้าได้บ่เงินหมื่น
บ่
บ่คือกันเฮ็ดได้ดอกเดี๋ยวก็ได้ดอก
อืม เออ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะวันนี้คนคึกคักค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ